สวัสดีครับ มาพบกับการรีวิวรถของ The Exclusive Motors อีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับผมจัดเรียงมาให้เป็นตับเลยนะ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของรถที่ตอนนี้เราเตรียมมาเป็นรถโปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับช่วงกลางเดือนนะของเดือนมิถุนายนนี้นะ ก็คือรถตระกูล Hilux Revo สี่ ประตู นี่เห็นไหมสี่ประตูหมดเลยนะ ตรงเนี้ยนี่เป็น Double Cab Prerunner ทั้งหมดเลยนะครับที่เราเตรียมจัดมาโปรเด็ดเดือนนี้นะครับตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนนี้จนถึง สามสิบ มิถุนายนนี้เลยนะเราจัดโปรสำหรับ สี่ ประตูทุกรุ่นนะครับ D-Cab นะครับ เอาผมแถมไปให้ด้วยสำหรับรถ D-Cab ทุกยี่ห้อเลยช่วยผ่อน หก เดือน เพราะฉะนั้นรีบมาร้อนๆเด็ดๆนะในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะ เราช่วยผ่อนให้กับคุณลูกค้าทั้งหมดนะหกเดือนเต็มเลยนะครับ มาดูกันนะว่าวันนี้รถแต่ละคันที่เรามาโชว์เนี่ยโดยเฉพาะวันนี้เราเน้นๆก็คือ Revo มาก่อนนะ จริงๆยี่ห้ออื่นก็มีนะไม่ว่าจะเป็น D-Max ก็มีนะ Ford ก็มี Nissan ก็มีมีหมดเลยนะอยากหาสี่ประตูมาหาที่นี่ วันนี้เรามาดู Revo กัน Revo วันนี้เนี่ยเราเน้นเน้นคัดๆก็คือเป็นตัว Revo ตระกูล สี่ ประตู Prerunner ทั้งหมดนะ ตัวหน้านี่ไฮไลท์เลยสีขาวสวยๆ อันนี้เด็ดมากนะครับ เนื่องจากเป็นตัว Revo Double Cab ตัว G นะ สองจุดสี่ นะ ตัว G ตัวท็อปเลย เราเห็นเลยนะว่าหล่อขนาดไหนนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ Minor Change เป็นตัวล็อกโก้แล้วด้วยเรียบร้อยนะ เราดูเลยนะครับ หน้าตาเนี่ย โอ้โห สุดยอดเลย ตัวนี้มาทีไรขายไวทุกทีนะ ไฟเป็นแบบ projector headlight นะครับ มี Daytime Running Light ให้เรียบร้อย ไฟตัดหมอก สวยงามเรียบร้อยอย่างนี้กระจังหน้าล็อกโก้ใหญ่ๆอย่างนี้เลยเท่ๆนะครับแล้วก็มีโลโก้โตโยต้าใหญ่บึ้มอย่างเงี้ยให้เห็นเลย หน้าหล่อมากตัวนี้นะครับตัวนี้มาทีไรไม่เกินอาทิตย์ส่วนมากนะครับอันนี้ผมเอามาให้ดูก่อนเลยนะนี่เพิ่งล้างเพิ่งเก็บงานเสร็จนะตัวนี้เป็นตัว G มาดูนี่ตัว G นี่ให้เห็นเลยนะครับนี่ตัวนี้เป็นตัว G นี่ตัวท็อปนะสำคัญมีหลังคาแคลิบอยเนี่ยมาให้เรียบร้อยเลย อันนี้เนี่ยพร้อมใช้งานนะสภาพหลังคาดีด้วยนี่ สภาพแบบกิฟอย่างนี้เลย พร้อมใช้งานผมเปิดฝาท้ายให้ดูนี่ liner สวยๆ อันนี้เอาไปใช้เลยนะทำเป็นรถกึ่ง พี พี วี ได้เลยสบายๆ เดี๋ยวผมจะรีวิวแยกให้ดูด้วยคันนี้นะ คันนี้ฮอตมากนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันทำไมบอกตัว G มันถึงตัว G เนี่ยมันดียังไงนะตัว G เนี่ยสภาพสวยๆอย่างนี้เลยนะเบาะเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าด้วยนี่ตัว G เนี่ยออปชั่นต้องเป็นอย่างนี้ นี่นะครับนี่ผมให้ดูเลย นี่จอมอนิเตอร์มีกราฟิกด้วยนะ เลขไมล์แสนหนึ่งเก้าตีประมาณแสนสองรถคันนี้ปี สองพันสิบแปด นะ เป็นตัวปี สองพันสิบแปด ก็เท่ากับว่ารถประมาณสัก สี่ ปี สี่ ปีเนี่ยวิ่งแสนสองปีละ สามหมื่นไงรถสวยๆ อย่างนี้หาไม่ได้แล้วนะครับ ตัวนี้ตัว G เนี่ยหน้าจอนี่เขามี Navigator ให้เรียบร้อยนะ คือออปชันเนี่ยมาแบบ Fortuner เต็มเลย จอก็เหมือน Fortuner นะออปชันเป็น Fortuner หมดเลยนะ Air Auto นี่เฉพาะตัว G มี Air Auto ให้นะ ฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยมีมาครบเหมือน Fortuner หมด เกียร์ได้เกียร์ auto ด้วย เกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์ auto หก speed เลยนะ เหมือนเดียวกับ Fortuner เลย มีโหมดการขับขี่ให้อีก สอง โหมดเหมือนกันนะพวงมาลัย multifunction เหมือน Fortuner เป๊ะเลยนะ เรียกว่าใคร budget ไม่ถึง Fortuner คันนี้เป็นตัวเลือกที่สุดยอดมากนะ ได้เบาะหนังได้เบาะไฟฟ้าเหมือนกัน สภาพสวยกริบอย่างนี้ แล้วเรามาดูกัน เดี๋ยวผมให้ดูก่อนเลย นี่ ราคาเลยนะ คันนี้เนี่ยออกห้างเนี่ย เก้าแสนหกหมื่นเก้าพัน เลยนะ คันนึงเกือบล้าน เอางี้ดีกว่า ตัวเนี้ยผมขายแค่หกเก้าเก้าเองโอ้โหประหยัดไปเกือบ สามแสน แล้ว แล้ววิ่งอยู่เนี่ยแสนหนึ่งเก้าคือประมาณแสนสองตีไป รถเนี่ยสภาพแบบนี้ผมบอกการันตีหาไม่ได้ เพราะว่าเป็นรถมือเดียว สภาพกริบแบบนี้นะ มือเดียว แล้วก็ประวัติเข้าศูนย์ตลอด สวยกริบแบบนี้นะครับ อันนี้ให้ดูเป็นตัวอย่างนะ คันนี้ไฮไลท์เลย รีบเข้ามาเอาเลยนะ คันนี้ผมว่าต้องแย่งกันนะเอางี้แล้วกันนะครับ คันต่อไปเหมือนกันเป็นตัว G แต่คันนี้เป็นสีเงิน สวยเหมือนกันนะ สภาพเดียวกันให้ดูเลยนะ กริบๆอย่างนี้นะครับไอรายละเอียดไม่ต้องพูดเยอะแล้วนี่มีหลังคาแคลิบอยให้เหมือนกันเลย ให้ดูเลยสภาพ กริบๆขนาดไหนนะ นี่ให้ดู liner พร้อม สภาพพร้อม รถสวยนะ การันตีเลยว่ารถสวยกริบมากนะคันนี้ สองคันนี้สภาพเดียวกันนะ ข้างในเป็นเบาะหนังเหมือนกันนี่ผมให้ดู option ข้างในเหมือนกันนี่นะครับ เหมือนกันเลยงั้นคันนี้ไม่พูดเยอะนี่เข้ามาดูเลยนะ คันนี้เนี่ยไมล์เนี่ยเขาเยอะหน่อยนึงนะ อันนี้เราขายความจริงให้เลย ผมลดราคาให้ถูกกว่าคันเมื่อกี้คันเมื่อกี้หกเก้าเก้าคันนี้เนี่ยไมล์เยอะหน่อย ไมล์วิ่งแสนเจ็ดแต่ราคาหกแปดเก้าผมลดลงให้อีก อันนี้มาคุยกัน คันนี้จ้าบเหมือนกันนะครับเนี่ยตัว G สองคันนี้ผมบอกให้เลยไม่นานนะ เพราะว่าสภาพเนี่ยกริบทั้งคู่ตัว option เต็มทั้งคู่นะ ตัวรองลงมาเนี่ยก็จะเป็นตัวนี้เลย นี่ตัวนี้เป็น Revo สองจุดสี่ ตัว E plus ก็คือตัวรองจากตัว G เนี่ยแหละ ถ้าดูภายนอกคล้ายตัว G เลยนะ มี daytime running light มีไฟหน้าเป็น projector headlight ให้เหมือนกัน ได้สีดำด้วย สวยกริบอย่างเงี้ย ได้สีดำกริบกริบอย่างเงี้ยดูนะสภาพ ตัวนี้ไม่มีหลังคาให้ แต่มี liner พร้อมเป็น Toyota liner ให้เรียบร้อยนะ อันนี้ให้ดูเลยนะครับ สวยงาม นี่ตัว E เป็น minor change หน้าโลโก้เรียบร้อยแล้วเหมือนกันเกียร์ auto เหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูกันนี่ข้างในเขาจะเป็นเบาะผ้านะ อย่างที่เราเห็นเมื่อกี้ได้เบาะหนังทั้งคัน ตัวนี้เป็นเบาะผ้าเพราะเป็นตัว E นะ เป็นแบบ manual นะ ไม่ได้เป็นแบบเบาะไฟฟ้านะ แต่ว่าฟังก์ชันอื่นๆ โอเคใช้ได้ เหมือนกันนะ ไอตัวนี้ E plus จอจะไม่เป็นกราฟิกเหมือนตัว G นะ ตัวนี้จะเป็นจอเล็กลงมาหน่อยนะ แต่ Information Display ดูได้เหมือนกันที่สำคัญนะเลขไมล์หกหมื่นเจ็ดพัน คันนี้ คันนี้ไมล์น้อยมาก รถปี สองพันสิบเก้า คันนี้ใหม่กว่า สองคันแรกนะ ใหม่กว่าปีหนึ่งนะ แต่ว่าเลขไมล์น้อย ตีไปรถประมาณ สาม ปี ปีละวิ่ง สองหมื่น เอง คันนี้สดกริบเลยนะเนี่ยผมอยากจะบอกความสดของรถคันนี้กริบมากนะครับ ตัวจอเนี่ยจอจะต่างจากตัวนั้นนะ ไม่มี Navigator ให้ แต่ มีกล้องถอยให้ อันนี้มีกล้องถอยให้เรียบร้อยนะ แล้วก็แอร์เนี่ยเขาจะเป็นแอร์แบบ manual ใช้งานได้ดี แอร์ยี่ห้อเดียวกัน Nippon Denso นะ เย็นเหมือนกันนะ เพียงแต่ตัวนั้นเนี่ยจะดูหรูหราเพราะได้แอร์ auto แต่ถ้าเน้นใช้งานตัวนี้โอเคเลยเพราะว่าสำคัญคือไมล์น้อยประวัติดี เจ้าของมือเดียวเช่นกันนะครับ คันนี้ผมบอกให้ก่อนเลยนะ เจ้าของมือเดียวเช่นกันเลยนะ สภาพให้ดูข้างหลังด้วย ข้างหลังก็กริบเนี่ยให้ดูเลยความกริบของรถกริบจริงบอกให้เลยแล้วได้สีดำเท่ๆอย่างเงี้ยเนี่ยดูนะนะแล้วดูเทียบกันเนี่ยสีนี้จะดูแมนๆดูดุหน่อยนะแล้วมันรับกับกระจังหน้าเขาแบบนี่ล็อกโก้เรียบร้อยแล้วหล่อมากนะฮะตัวนี้ราคานี่ราคานะราคาคุ้มค่ามากเพราะว่าตัวนี้เนี่ยออกห้าง แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับนะ โอ้หายไปแล้ว สองแสน กว่าบาทนะ กับรถใหม่ หกหมื่น นะสภาพกิฟแบบนี้นะ ปีสิบเก้าด้วยหาไม่ได้แล้วปีสิบเก้าสภาพแบบนี้นะ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทรีบเข้ามาจองเลยฟรีดาวน์หมดบอกให้ก่อนนะครับคันต่อไปคันนี้ก็สุดยอดเหมือนกันไม่แพ้กันแต่ว่าตัวไฟหน้าเขาจะไม่เหมือนกันเห็นไหมตัวนี้เนี่ยกระจังหน้าเหมือนกันเป็นล็อกโก้เหมือนกันนะแต่ไฟหน้าเขาจะเป็นตัวเขาเรียกว่าตัว E ไม่ใช่ E plus E plus เนี่ยเขาจะมี daytime running light ไฟ projector headlight คันนี้ไฟฮาโลเจนนะแต่ว่าหน้าตาก็หล่อแล้วเพราะว่าเป็นตัวเรียกว่าหน้าล็อกโก้เหมือนกันนะครับและที่สำคัญเป็น E สำหรับคนต้องการรถแบบเกียร์ manual เรามีให้คันนี้จุดขายไม่ได้อยู่ที่อะไรอยู่ที่เลขไมล์จ้ะคันนี้วิ่ง สองหมื่นสามพัน นะปี สองพันสิบเก้า เหมือนกันปีเดียวกับคันนั้น สองพันสิบเก้า วิ่ง สองหมื่นสามพัน ปีหนึ่งวิ่งไม่ถึงหมื่นเอาเงี้ยคันนี้น่ะไฮไลท์เลยคันนี้เนี่ยถึงเป็นเกียร์ manual นะแต่สภาพอ่ะหาแบบนี้ไม่ได้แล้วนะครับเนี่ยไมล์วิ่ง สองหมื่นสามพัน ผมให้ดูจริงๆนะรถกริบมากเข้ามาเนี่ยผมยังรู้สึกเลยโอ้โหเนี่ยข้างในเนี่ยมันกริบไปหมดทุกอย่างเลยเหมือนรถใหม่เลยนะครับใครหารถใหม่ตัวนี้ทางเลือกที่ดีนะเพราะประหยัดไปเยอะวิทยุเขาจะเป็นวิทยุจอแบบธรรมดานะ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ไม่มีกล้องถอยนะเนื่องจากเป็นตัว E อันนี้บอกให้รู้ก่อนเป็นตัว E ก็จะเป็นวิทยุแบบเนี้ยแอร์เป็น manual นะครับก็คือออปชั่นอาจจะโดนตัดทอนไปบ้างแต่ได้คือความสด แล้วราคาล่ะนี่ให้ดูราคาเลย ราคาโคตรคุ้มเลยนะ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทโอ้โห ตัวนี้นะครับรถปี สองพันสิบเก้า นะคันนี้นะ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเรียกว่ารถเนี่ยออกห้างตัวนี้อยู่ประมาณ แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท save ไปแล้วเกือบ สองแสน อันนี้โอเคเพราะว่าคุณได้ความสดของเขานะตัวนี้ความสดจัดเต็มมาเลยคุ้มค่ามากนะครับผมบอกให้เลยว่าหาสภาพแบบนี้วิ่ง สองหมื่น แบบนี้สี่ประตูใช้งานเนี่ยไม่มีนะที่สำคัญนี่ไลนง liner มีมาพร้อมเป็นโตโยต้า liner มาให้จากโรงงานเรียบร้อยเลยสวยงามนะสภาพกริบมากคันนี้คือไม่ไม่รู้จะติอะไรอะนะเหมือนเหมือนได้ป้ายแดงไปนะวิ่ง สองหมื่น กว่าโลคันนี้ผมว่าเป็นตัวเลือกที่คนหารถเกียร์กระปุกอันนี้ใช้ได้เลยนะครับอีกสองคันเราจะเห็นหน้าตาไม่เหมือนกันนะเพราะว่าสี่คันแรกเนี่ยหน้าล็อกโก้ละสองคันนี้เป็นหน้า Revo เรียกว่าตัวโฉมที่เปิดตัวนะโฉมแรกนะเปิดตัว สองพันสิบห้า แต่สองคันนี้เป็นปี สองพันสิบหก คันหนึ่งคือสีขาว สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด คันหนึ่งคือสีเงินนะสีขาวเนี่ยเคยรีวิวแล้วรถคันนี้สวยนะเพิ่งรีวิวมาเมื่อช่วงต้นอาทิตย์โทรศัพท์กระจายเลยนะอันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่ารีบมาเลยนะสภาพผมไม่ต้องโม้แล้ว อันนี้ให้ดูก่อนนะสภาพเนี่ยกิฟนะให้ดูเลขไมล์ก่อนเลยดีกว่ารถกิฟทุกคันที่นี่ Exclusive Motor รถคัดทุกคันนะครับบอกก่อนนะครับ เก้าหมื่นห้าพัน นะ เห็นไหม รถเนี่ยปี สองพันสิบหก วิ่ง เก้าหมื่นห้าพัน นะ ปีละหมื่นกว่าโลนะกิฟแบบนี้ไม่มีอีกแล้วนะ ที่สำคัญตัวนี้ได้เกียร์ auto เมื่อกี้เกียร์ manual ใช่ไหมตัวนี้เป็นได้เกียร์ auto นะสองคันนี้เป็นเกียร์ auto หมดเลย แล้วก็ที่สำคัญราคาเนี่ยคุ้มมากนะ เกียร์ auto ห้าเก้าเก้า ห้าเก้าเก้า สองจุดสี่ E Prerunner นะ ห้าเก้าเก้า ตัวนี้ออกห้างเนี่ย ตอนนี้ออกห้างตอนแรกสุดเลยอ่ะ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท โอ้โห หายไปแล้ว สามแสน รวม สามแสน เลย จะบอกให้เลย คุ้ม คุ้ม คุ้มนะคันนี้ดูสภาพแบบนี้ผมว่าสภาพแบบนี้หาไม่ได้นะ เนี่ยเป็นรถที่เรียกว่าภายในถึงจะเป็นเบาะผ้านะ เพราะเป็นตัว E นะ แต่ว่าดูสภาพเบาะดิ ปกติถ้ารถปีอย่างเงี้ยเบาะจะเปื่อยจะนั่นนี่ไม่มีเลยนะครับ เบาะสภาพกริบมากนะ คนใช้งานดีจริง อันนี้พร้อมใช้งาน โตโยต้า liner ให้เลยนะ สวยงามอย่างนี้แหละ ให้เห็นเลย โครงสร้างรับประกันทุกคันนะครับ โครงสร้างผมรับประกันให้ทุกคันเลย แล้วก็ประวัติรถนะ เลขไมล์รับประกันให้ทุกคัน มีการกอไมล์เอามาคืนผมจ่ายคืนเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ที่นี่รับประกันเรื่องเลขไมล์สำคัญเรื่องเลขไมล์มากๆนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายเหมือนกัน แต่เป็นปีที่ใหม่ขึ้นปี สองพันสิบเจ็ด ตัวนี้สภาพไม่แพ้กันนะ เนี่ยให้ดูก่อนเลย สภาพไม่แพ้กันนะ สีจะด้อยกว่านิดนึง เพราะเป็นสีเงิน ให้ดูก่อน นี่ปี สองพันสิบเจ็ด ห้าเก้าเก้า นะ ปีใหม่กว่าปีหนึ่งแต่ราคาผมให้เท่ากัน ห้าเก้าเก้า นะ เพราะเลขไมล์เขาวิ่งเยอะนิดนึง แต่ว่าจริงๆไม่ได้เยอะหรอก แสนเดียวอะรถคันนั้น เก้าหมื่น กว่า คันนี้แสนหนึ่งจริงๆวิ่งพอๆกันอะแต่คันนี้สีเขาด้อยกว่านะ ไม่เป็นไร เราขายตามราคาที่เราบอกนะ ห้าเก้าเก้า ได้รถปีใหม่ขึ้นแล้วกันนะ ราคาเดียวกัน ดูฮะ เลขไมล์ หนึ่งแสนสองพัน กิโล ปีหนึ่งวิ่งไม่ถึง สองหมื่น โล เอางี้แล้วกัน อันนี้เรียกว่ารักษาจริงนะครับ ใช้รักษาจริง อันนี้ผมให้ดูเลยนะ สภาพแบบอย่างนี้เลยนะ โครงสร้างรับประกันทุกคันนะ ไม่ต้องกังวลนะครับ แล้วก็นี่ liner มีมาให้พร้อมเหมือนกันนะ รถกลุ่มนี้เนี่ยจะบอกให้ว่านอกเหนือจาก หก คันที่ผมเอามาโชว์แล้วเนี่ย ยังมีให้เลือกเยอะเลยนะ ที่นี่ Revo เยอะนะครับ แล้วก็ยังมีพวกตระกูล D-Max เอ็น พี สามร้อย มีให้นะ Titan มีให้นะ รวมถึงแบรนด์อย่าง Ford เราก็มีเหมือนกันสี่ประตู ทุกยี่ห้อทุกคันที่เป็นสี่ประตูนะ ผมให้แคมเปญเดียวกันหมดเลยนะ ช่วงตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนจนถึง สามสิบ มิถุนายนนี้นะครับ ช่วยผ่อน หก เดือนให้เลยนะครับ มาดูเลยรีบมาเลือกนะครับ คัดสรรรถสภาพแบบนี้รอไม่นานนะ โดยเฉพาะแคมเปญแรงๆอย่างเงี้ย ผมบอกให้เลยว่าต่อคิวกันมานะ รีบเข้ามาดูก่อน รีบนัดเซลล์ของเรานะครับ ใครสนใจติดต่อผ่านทางแอดมินเรา inbox มาคุยกันนะครับ ก็รถใช้แล้วคุณภาพนะมีให้เลือกเยอะนะครับ ที่ Exclusive Motor แล้วก็คอยติดตามโปรโมชั่นดีๆจากทางผมด้วยนะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ